สวัสดีกันด้วยนะฮะ พบกับผมอีกแล้วกับรายการอะไรสักอย่างอยู่แหละ นะครับ วันนี้ก็ จะมาสอน แอปที่มันโหลดเกมฟรีกันนะฮะ อ่ะผมทิ้งลิงก์ไว้เลย เอาง่ายๆฮะ ไปโหลดกัน วิธีการใช้ คงจะรู้กันนะฮะ นี่ฮะ เข้าไป หน้าแอปเป็นงี้ฮะโมโบจินี่ฮะ นี่ผมก็โหลดGoogle บวกมาฮะ ไม่มีใช้ ก็ เกมฟรียังไงไปดูกันนะ เกม แต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนาฮะ มันไม่ฟรีให้เรา เนี่ย มันต้องมีคะแนนด้วย แต่การได้เหรียญนี่มันก็ง่าย ค่อนข้างง่ายนะฮะ เราก็ต้องแค่ไปโหลดแอปมันมาแล้วก็ค่อยลบทิ้ง เอาง่ายๆนะฮะ เพื่อที่ไม่เปลืองความจำนี่ฮะ มันมีคะแนนฮะ เวลาจะใช้สิใช้ทีนี่โอ้โห เพราะ GTA ฮะ GTA มีนะฮะ GTA GTA อย่างง่ายๆฮะ ไม่ต้องอะไรมาก อ้าว GFS มาไงฮะ เครื่องผมมันเปลี่ยนภาษาเองได้ฮะ มันจะเป็นภาษาอัตโนมัติ โอ้ย G G A อ่ะ หาไป นะครับ ผมก็โหลดแอปอยู่ฮะ ไอที่ผมบอกอะ ที่ผมบอกอะฮะ อะไรเนี่ยเห็นไหมโอ้ อันนี้ แนะนำให้โหลดฮะ อย่าไปเอา1,000 1,200คะแนนมันเลยฮะ อันนี้ก็โหลดได้19เมกไม่ใช่ นี่ฮะ อันนี้ฮะ อัปโหลด ไอสีน้ำเงินอะเนี่ยอันนี้เนี่ย อ่ะเอาไม่อยากเข้าอะเฮ้ยมีกลุ่มด้วย เจ็ด ไหนดูสิกลุ่ม GTA เป็นไงฮะ ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น เพราะผมก็ไม่โหลดไม่ได้อยู่แล้ว ความจำเครื่องโคตรน้อยอะ อะไร10 เมกแล้ว โอ้ถ่ายแป๊บเดียว อ่ะไหนอ่ะไม่เห็นภาพขึ้นเน็ตโคตรกากเลย เย่ อ่ะขึ้นละทำไมรถทำไมโชว์ทำเหี้ยอะไร <coughs> โชว์ทำไมก็แค่รถ อ่ะก็ จบแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะ